สวัสดีครับเพื่อนครับกลับมาพบกับ SUBIN channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนมาขุด หลุมส้วมนะครับ และจับได้หรือไม่ได้นั้นติดตามนะครับ ว่าจะเอาท่อเนี่ยลงคนเดียว นะครับ มาติดตามครับผม เพื่อนครับ ผมตัดสินใจอย่างนี้ว่า เนื่องจากผมคนเดียว นะครับ ถ้าขูดเสร็จแล้วก็จะยกมาทีละปอกลงไป ค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ผมตัดสินใจอย่างนี้ว่าผมจะขุด แล้วก็ค่อยๆเอา เอาท่อลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเอาท่อที่หนึ่งลงไปแล้วนะครับผมก็จะค่อยๆขูดแล้วก็ ให้เขาลงไปเรื่อยๆแล้วผมก็เทิร์น ก็ตัดสินใจเอาแบบนี้นะครับผมอาจจะยากลำบากนิดหน่อยแต่ว่ามันจะเสร็จทีเดียวนะครับ เพื่อนครับถึงตอนที่ผมจะต้องเอาท่อสวมลงไปอีกสักท่อหนึ่งนะครับ ก็คนเดียวก็ค่อยๆนะครับผม ก็เอาไม้รองสัก นิดหนึ่งนะครับ เราต้องใช้ไม้ช่วยนะครับเพื่อที่จะ ไม่ลงทีเดียวนะครับผม แล้วก็เมื่อเขาตะแคงอย่างนี้เราก็ค่อยๆขยับได้นะครับเพราะว่าคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเราลงลึกกว่านี้ลงทีละปอกก็ยากนะครับผม ลงไป จาก พื้นดินลงไปก็สามท่อนนะครับคือสามปอกนะครับ แล้วก็ปอกข้างบนที่เป็นปอกลอยที่จะ เป็นปอกที่น้ำลงไปเฉยๆนะครับก็มาถึงจุดสุดท้ายในการขุดส้วมนะครับแล้วก็ลงท่อด้วยตัวคนเดียวนะครับผม ในการขุดแล้วก็ลงท่อนั้นมีหลากหลายวิธีนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้สำหรับผมก็เลือกที่จะลงทีละเปาะ แล้วก็ขุดไปแล้วก็ลงไปขุดไปลงไปคือเราเทินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุด ที่ตามที่เราต้องการนะครับอันนี้คือวิธี ที่ง่ายสำหรับ ผม ตัวคนเดียว นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ ทำคนเดียวเช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆที่ ทำงานคนเดียวเกี่ยวกับสร้างบ้านเกี่ยวกับ ส้วมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ